สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีเมษในช่วงของเดือนมิถุนายน 2564 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยและการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อดูดวงกับช่องboopayaสามารถดูรายการติดต่อได้ที่ description นะครับ จะแปะลิงก์แล้วก็กรอกข้อมูลทั้งหมดไว้ที่ด้านล่าง แล้วก็จะแปะไว้ที่หน้าจอให้ด้วยนะครับ หรือแอด Line มาได้ที่boopaya59 ครับ เราจะมาดูอิทธิพลในช่วงของเดือนนี้นะครับสำหรับชาวเมษ เรามาดูแผนผังในเรื่องของการย้ายดวงดาวในช่วงเดือนมิถุนายน64 กันก่อนนะครับ จะมีดาวอังคาร ดาวอาทิตย์ และก็ดาวศุกร์ มีการโคจรยกย้ายราศี สามารถดูตามแผนผังที่จะอธิบายให้ฟังตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวเมษนะครับ ลัคนาเมษมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ ก็จะมีดาวประจำตัวของคุณคือดาวอังคารเลข3นะ ได้โคจรไปอยู่ในเรือนเมถุนนะครับ เป็นตำแหน่ง ในเรือนสหัชชะ เขาเรียกว่าตำแหน่งโยกหน้าลัคนา แต่จะอยู่แค่ 2 วัน วันที่ 2 มิถุนายน ดาวอังคารก็จะเลื่อนลงมาที่ราศีกรกฎไปอยู่ตำแหน่งนิจนะครับ อยู่ในตำแหน่งพันธุด้วย การที่ดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งพันธุเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะของค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าดาวประจำตัวนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนบ้าน ในเรือนที่อยู่อาศัยความสำเร็จความมั่นคงนั่นเอง แต่กำลังของดวงดาวนั้นเป็นนิจ นั่นหมายความว่าชาวเมษลัคนาเมษก็จะอ่อนกำลังลงมา แต่ว่าอิทธิพลของดาวอังคารนั้นเป็นนิจไม่ได้เสียนะครับ แต่ว่าเพียงแต่เราอาจจะแบบมีการติดต่อกับคนทางบ้านมากขึ้น ไปไหนมาไหนกับคนทางบ้านมากขึ้น แต่ว่าในช่วงของเดือนมิถุนายนต้องระมัดระวัง เนื่องจากอิทธิพลของดาวอังคารเมื่อโคจรในวันที่ 2 มิถุนายนเข้าสู่ราศีกรกฎ จะมีนัยสัมพันธ์ไปเล็งกับมุม ดาวเสาร์นะครับ อังคารกับเสาร์เนี่ยมันเป็นในลักษณะของความทุกข์ ดังนั้นเนี่ยชาวเมษลัคนาเมษต้องอ่อนกำลังให้กับเรื่องของคนในบ้าน ดังนั้นเนี่ยพยายามแบบอย่าอยู่บ้านบ่อย เพราะว่าอิทธิพลของดาวประจำตัวนั้นไปอยู่อ่อนกำลังเป็นนิจหมายความว่าคุณต้องอยู่บ้านน้อยนิดหนึ่ง ถ้าคุณอยู่บ้านเยอะเกินไป อาจจะทำให้ตัวคุณนั้นมีความอึดอัดใจนะครับ มีปากมีเสียง มีความทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือมีลักษณะของการที่อาจจะทำให้ในเรื่องของความแบบมีปัญหาใจกันกับคนทางบ้านได้ เนื่องจากอิทธิพลของดาวอังคารได้โคจรมาเล็งกันกับดาวเสาร์ มันเป็นลักษณะของการแตกหักการมีปัญหาความทุกข์ใจนะครับ ดังนั้นเนี่ยชาวเมษลัคนาเมษอาจจะต้องควบคุมอารมณ์ความรู้สึกกับคนทางบ้าน แล้วก็ควบคุมกับในเรื่องของอะไรที่มันอยู่ในเรื่องของญาติพี่น้องต่างๆเนี่ยหรือความมั่นคงของเราเราจะเกิดความทุกข์ตรงนี้เกิดขึ้น เราพยายามต้องแบบปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแก้ไขสถานการณ์ด้วยนะครับชาวเมษลัคนาเมษเนี่ยเมื่อดาวอังคารโคจรเข้ามาแบบนี้เราอาจจะมีความทุกข์ความซีเรียสความจริงจังหรือมีปัญหาอะไรแบบนี้ได้ดังนั้นเนี่ยชาวเมษควรจะต้องอยู่บ้านน้อยนิดนึงเนาะ มันจะเป็นวิธีแก้ก็คือหมายถึงว่าบางทีเราก็ต้องออกไปทำงานมากขึ้นหรือเราอาจจะแบบไม่ค่อยอยู่บ้านไม่ค่อยติดบ้านมันอาจจะดีกว่าการที่เราอยู่บ้านตลอดเพราะเราอยู่บ้านเนี่ยบางทีเราอาจจะเกิดความเครียดในความกังวลมีแบบปัญหาใจกันกับคนทางบ้านอะไรแบบนี้ได้แต่ถ้าเกิดเราเดินทางหรือเราแบบไม่ค่อยอยู่บ้านมันก็จะคลายปัญหาความเครียดตรงนี้ไปได้เพราะว่าเราอยู่บ้านเราก็จะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเราก็จะจุกจิกจู้จี้กันแล้วเราก็จะมีปัญหากันกับคนทางบ้านอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นถ้าไม่อยากทุกข์ใจก็อย่าอยู่กับที่บ้านมากเกินไปนะครับ เดี๋ยวดาวศุกร์ก็จะเลื่อนลงมาด้วยในราศีกรกฎเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับอีกครั้งหนึ่งเนาะต่อไปเราก็จะมาดูในเรื่องของ ดาวการเงินกันบ้างอิทธิพลการเงินของคุณนะครับก็คือราศีพฤษภครองด้วยดาวศุกร์เลข6ดาวศุกร์เนี่ยโคจรมาอยู่ในราศีเมถุนในช่วง 1-25 มิถุนายนอยู่ในตำแหน่งเขาเรียกว่าโยกนาลัคนาและได้ตำแหน่งเป็นประทุมเกณฑ์ด้วย ประทุมเกณฑ์ในที่นี้คือดาวศุกร์เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็น3กับลัคนาอยู่ในเรือนสังคมคุณจะโดดเด่นท่ามกลางสังคมสักนิดหนึ่งเนาะก็จะมีคนมานิยมชมชอบกับตัวคุณมากมายการเงินก็จะได้ลักษณะของการเงินนั้นมีในเรื่องของการหมุนเงินกับคนในสังคมได้ดีขึ้นนะครับหรือมีการเงินที่เหมือนกับจะดีขึ้นนะแล้วก็การเงินจะประสบความสำเร็จมากขึ้นเพราะว่าดาวศุกร์เคยอยู่ในราศีการเงินถึงแม้จะเป็นเกษตรแต่กลุ่มดาวราหูในช่วงที่ผ่านมาก็เลยทำให้การเงินนั้นอาจจะแบบได้มากแต่ก็เสียมากแต่ตอนนี้เลื่อนลงมาที่เรือนสหัชชะแล้วทำให้เป็นตำแหน่งปฐมเกณฑ์วันที่ 1-25 มิถุนายนการเงินจะเฟื่องฟูมากขึ้นทำให้การเงินนั้นประสบความสำเร็จมากขึ้นทำให้การเงินนั้นมีในเรื่องของการเงินนั้นเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นได้ในสิ่งที่เราแบบ ควรจะได้เราก็จะได้เงินตรงนี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับดังนั้นถือว่าเป็นในสิ่งที่ดีกับในเรื่องของการเงินของชาวเมษแล้วก็ลัคนาเมษมากๆเลยนะครับ แล้วอิทธิพลของดาวศุกร์เนี่ยยังได้กำลังกับดาวพฤหัสบดีด้วยที่อยู่ในเรือนลาภะ ดาวพฤหัสบดีนั้นตรีโกณกันกับดาวศุกร์เป็นคู่ทรัพย์คู่โชคนะหมายความว่าดาวพฤหัสกับดาวศุกร์นั้นส่งกำลังให้กันและกันและดาวพฤหัสบดีก็อยู่ในเรือนลาภะด้วยดังนั้นเนี่ยทำให้การเงินของคุณนั้นสะพัดมากขึ้นอีกนะมีในเรื่องของโชคลาภมีคนเมตตามีคนคอยช่วยเหลือขายของก็จะดีขึ้นมีลูกค้ามาสนับสนุนให้กับตัวเรามากขึ้นเหมือนกับยอดขายเราก็จะปรับมากขึ้นดีมากขึ้นอะไรแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็อะไรที่มันเหมือนกับ ติดขัดอยู่ก็จะค่อยๆดีขึ้นเพราะดาวพฤหัสบดีนั้นส่งกำลังจากเรือนลาภะด้วยพฤหัสบดีเนี่ยเป็นเรือนลาภะใช่ไหมครับเขาเรียกว่าสุภลาภะเนี่ยการเจริญเติบโตเนี่ยมักจะได้รับผลที่ดีแล้วดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งลาภะเขาเรียกว่าตำแหน่ง สิงหเกณฑ์สิงหเกณฑ์เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆสำหรับดาวพฤหัสบดีเลยเขาเรียกว่าตำแหน่งโยกหลังลัคนาหมายความว่าเราจะได้รับโอกาสสิ่งดีๆจาก บุคคลรอบข้างหรือมีณเมตตากับผู้หลักผู้ใหญ่เพราะสุภะหมายถึงการได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือด้วยนะและส่งกำลังถึงดาวศุกร์ด้วยถึงดาวประจำตัวด้วยแบบนี้ก็จะทำให้ชาวเมษลัคนาเมษมีในทิศทางที่ดีการต่อยอดการพัฒนามีในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศนั้นประสบความสำเร็จมีผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูมีเจ้านายคอยช่วยเหลือมีเจ้านายคอย support ให้กับตัวเราถือว่าเป็นโชคเป็นลาภที่ดีมากๆเลยสำหรับชาวเมษนะครับลัคนาเมษเนี่ยจะดีมากบางคนอาจจะมีในเรื่องของลาภลอยเข้ามาด้วยนะครับประมาณนี้เนาะ แต่ว่าคุณยังต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงินเพราะอิทธิพลของดาวอาทิตย์นะครับแล้วก็ดาวศุกร์แล้วก็ดาวราหูกุมกันอยู่ในเรือนการเงินมารุมมาตุ้มกันแบบนี้หมายความว่าคุณเองต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินมากๆเลยโดยเฉพาะใครที่จะเซ็นเอกสารสัญญาการเซ็นการกู้การค้ำให้บุคคลอื่นแต่ถ้าเราเซ็นกู้ของตัวเราเองเนี่ยดีได้อยู่แต่ว่าถ้าเราไปเซ็นกับคนที่ไม่รู้จักอันเนี้ยต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าอาจจะถูกหักหลังถูกหลอกถูกโกงได้ อะไรที่มันไม่ใช่เกี่ยวกับในเรื่องของธนาคารนะครับอะไรแบบนี้ไม่ควรเซ็นกู้เซ็นอะไรทั้งนั้นเลยนะเราจะเซ็นให้ญาติพี่น้องให้พ่อให้แม่ให้ อะไรก็แล้วแต่เพื่อนเนี่ยไม่ควรเลยในช่วงเดือนมิถุนายนและเดือนกรกฎาคมนะครับเตือนแล้วนะไม่งั้นคุณอาจจะถูกหลอกถูกโกงหรือมีปัญหาต้องขึ้นลงขึ้นศาลได้เพราะว่าพุธราหูเนี่ยคือในลักษณะของการพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงการที่ดาวอาทิตย์ก็ร่วมกับราหูเนี่ยเป็นดาวที่ถูกคลาดมันหมายถึงในลักษณะของการถูกหักหลังดังนั้นเนี่ยชาวเมษลัคนาเมษเนี่ยเรื่องการเงินเนี่ยต้องรอบคอบมากๆเลยจริงๆไม่อยากให้เซ็นสัญญากับใครเลยหรือไม่อยากให้เซ็นกู้อะไรกับใครเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเซ็นของตัวเองไม่เป็นไรนะครับพอทำได้อยู่เนาะแต่ก็ต้องรอบคอบด้วยนะครับอาจจะมีการผิดพลาดตกหล่นอะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันเนาะก็เตือนแล้วนะครับว่าอาจจะมีปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นได้ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะครับเพราะว่าการเงินของชาวเมษนะยังถือว่าดีอยู่เดี๋ยวดาวศุกร์ก็จะโคจรในช่วงวันที่ 25 เนี่ยลงมาที่ราศีกรกฎเป็นตำแหน่งราชาโชคอยู่ในเรือนพันธุนั่นหมายความว่าคุณก็จะอยากได้หลักทรัพย์ละทีนี้นะครับแต่ศุกร์เนี่ยมาร่วม กลุ่มกับดาวอังคารเนี่ยเป็นคู่มิตรที่ดีแต่มันเล็งกับดาวเสาร์เห็นไหมครับศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรู ปัญหาของผลประโยชน์เรื่องการเงินจะไม่ลงตัว ทีนี้แหละชาวเมษก็ต้องระมัดระวังตัวอีก step หนึ่งนะครับดังนั้นค่อยๆจับใจความไปสักนิดหนึ่งนะการเงินเนี่ยมันค่อนข้างเกี่ยวข้องกับหลายส่วนเหมือนกันเอาเป็นว่าในช่วงเดือนมิถุนายนและเดือนกรกฎาคมไม่ควรเซ็นค้ำประกันไม่ควรเขาเรียกว่าร่วมหุ้นกับบุคคลอื่นนะครับใครมาชวนร่วมหุ้นไม่ต้องลงทุนในช่วงมิถุนายนและเดือนกรกฎาคมให้ผ่าน2เดือนนี้ไปก่อนค่อยว่ากันนะครับเนาะก็ยังมีลาภมีผลในเรื่องของความสำเร็จของตัวเราเองอยู่แล้วเราก็พึ่งตัวเองดีกว่าในช่วงนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานสำหรับชาวเมษกันบ้างอิทธิพลการงานของชาวเมษก็คือราศีมังกรครองด้วยดาวเสาร์เลข7ก็โคจรทับเป็นเกษตรอยู่การงานจะเกิดความมั่นคงมากขึ้นคุณอาจจะแบบมีความซีเรียสมีความจริงจังมีในเรื่องของการงานที่อาจจะต้องแบกรับภาระพอสมควรเนื่องจากดาวเสาร์เนี่ยโคจรเข้าสู่ราศีมังกรเป็นตำแหน่งเกษตรคือความมั่นคงอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคุณจะจริงจังซีเรียสการทำงานเนี่ยค่อนข้างหามรุ่มหามค่ำสักนิดหนึ่งแต่แล้วก็แบกภาระด้วยแต่ว่าดาวเสาร์เนี่ยเข้ากดในลักษณะของการเบียนลัคนาเป็น4 1 2 3 4เขาเรียกว่ามุมจัตุโกณนะครับเป็นเบียนลัคนาดาวเสาร์เนี่ยให้ตำแหน่งของความเครียดความวิตกความกังวลนะครับมีในลักษณะของสิ่งต่างๆที่สร้างความกดดันให้กับตัวคุณในเรื่องของการงานพอสมควรและยิ่งมามีอังคารกับศุกร์เนี่ยเล็งด้วยเล็งคือมุมประจันหน้ากันนะครับเราก็จะมีปากเสียงมีการทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วยิ่งเป็นดาวประจำตัวด้วยดังนั้นเนี่ยชาวเมษลัคนาเมษจะมีปากเสียงมีการทะเลาะเบาะแว้งกันมีในเรื่องของการแตกหักกันกับคนในองค์กรเกิดขึ้นได้เพราะดาวอังคารมาจากเรือนมรณะด้วยดังนั้นเนี่ยชาวเมษควรจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีปัญหากับคนรอบข้าง มีปัญหาในเรื่องของการทำงานเพราะว่าดาวเสาร์คือดาวแห่งการทำงานอยู่แล้วแล้วเล็งดาวประจำตัวเป็นนิดเนี่ยไม่ค่อยได้ดั่งใจเราก็จะมีปัญหามีความขัดแย้งกับบุคคลอื่นได้ประมาณนี้นะครับแล้วยังไม่พอเท่านั้นนะครับอังคารกับเสาร์เนี่ยทำมุมเล็งกันอย่างเงี้ยแล้วมีมฤตยูตั้งฉากอยู่เขาเรียกว่ามุมสามเหลี่ยมเห็นไหมครับพลิกผันแบบกระทันหันต้องระมัดระวังในเรื่องของการขับรถขับลานิดหนึ่งสำหรับชาวเมษลัคนาเมษจริงๆเป็นทุกราศีนะครับแต่เรื่องอาจจะเป็นคนละแบบกันเนาะก็ต้องระมัดระวังในส่วนนี้มากที่สุด อะไรที่ไม่ใช่เรื่องของเราก็ไม่ต้องไปยุ่งนะครับอะไรที่มันเป็นเรื่องของเราเนี่ยเราก็พยายามแก้ไขด้วยตัวเราเองเรายังมีตัวช่วยที่ดีคือดาวพฤหัสบดีที่อยู่ในเรือน ตรงนี้แล้วนะครับเราใช้ในเรื่องของสติความคิดปัญญาในการแก้ไขปัญหาแล้วเราก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้ดีแน่นอน มีคนคอย support เราด้วยนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวเมษกันบ้าง อิทธิพลความรักก็คือราศีตุลเนาะครองด้วยดาวศุกร์เลข 6 โคจรไปอยู่ในราศีเมถุนอยู่ในเรือนสหัชชะเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าโยกหน้าลัคนาในช่วง 1-25 เนี่ยความรักความสัมพันธ์จะดีมากๆเลยนะครับมีในเรื่องของความรักความสุขความหวังความโดดเด่นในท่ามกลางสังคมใครไม่มีคู่จะได้คู่ในช่วง 1-25 มิถุนายนแต่หลังจากวันที่ 25 มิถุนายนต้องระมัดระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพราะดาวศุกร์นะครับดาวคู่จะโคจรเข้ามาเป็นราชาโชคถึงแม้เราจะมีโอกาสได้คู่มีเสน่ห์เมตตาเพราะตำแหน่งราชาโชคนะครับอยู่ในเรือนพันธุแปลว่าสิ่งที่ดีแหละแต่ดาวศุกร์เล็งดาวเสาร์อย่างที่บอกไปนะมันอาจจะมีความขัดแย้งมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็น ความทุกข์ใจเชิงซ้อนได้ด้วยเพราะว่าศุกร์กับอังคารร่วมกันเนี่ยตรงนี้มันเป็นลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่เป็นคู่มิตรกันแต่คู่มิตรเนี้ยมันเล็งดาวเสาร์มันหมายถึงในลักษณะของความหึงหวงการหวาดระแวงการมีปัญหาการมีบุคคลที่3เข้ามาเพราะเราเป็นราชาโชคไงครับ เพราะคู่เราเป็นราชาโชคอาจจะมีคนเข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์กับคู่เราทำให้เรามีความหึงหวงมีความแบบทุกข์ใจมีความแบบหวาดระแวงกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้เกิดขึ้นได้เนาะดังนั้นนะชาวเมษลัคนาเมษควรจะต้องดูแลเอาใจใส่คู่ของคนรักให้ดีเพราะว่าเขาอาจจะมีเสน่ห์มากนะหรืออาจจะสลับกันอาจจะเป็นตัวเราก็ได้ที่มีเสน่ห์กับคู่ครองคนรักทำให้มีคนเข้าหาตัวเราเยอะแล้วคู่ครองเขาก็แบบมาจุกจิกกับเรามามีปัญหากับเราเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นได้ดังนั้นเนี่ยปัญหาของความรักอาจจะยังดูไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ถึงแม้เราจะดูดีมีเสน่ห์มีคนเข้าหาเยอะคนโสดนะไม่เป็นไรหรอกแต่ระมัดระวังรถไฟชนกันแต่ถ้าเกิดคนที่มีคู่แล้วเนี่ยก็จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะอาจจะมีปัญหาความขัดแย้งเกิดขึ้นแล้วทำให้จบเลิกลากันได้สูงมากเลยทีเดียวเป็นเกณฑ์ร้ายมากเลยนะครับดังนั้นควรจะต้องระมัดระวังนะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ